เอาละฮะแล้ววันนี้ทางคุณ Monster Up ก็ได้ลงคลิปตอนที่ สี่สิบเอ็ด มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจักรวาลที่ตอนนี้กำลังสนุกเลยฮะและในฉากนี้จะเป็นฉากหลังจากผลลัพธ์ที่พวก Speakerman โดนบุกรุกฐานทัพนั่นเองครับซึ่งเราจะได้เห็นมันไปในคลิปรวมซีซั่นนั่นเองครับหมอกาดำตัดสินใจบุกฐานทัพ Speakerman ได้ถูกจังหวะมากเพราะเขาเลือกที่จะบุกฐานทัพของพวก Speakerman หลังจากที่ตัวของ Siren Titan บาดเจ็บหนักจากการต่อสู้กับลุงจีแมนไปนั่นเองทำให้ในตอนนี้ Siren Titan อยู่ในสภาพที่เละสุดๆเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยคำเตือนเนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up ซึ่งผมขอบอกเลยว่าเปิดฉากมาเราจะได้เห็น Speakerman ตัวหนึ่งที่บาดเจ็บหนักนอนอยู่ที่พื้นแต่พอพี่แกลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละก็โดนหมอกาดำกระซวกเรียบร้อยตอนนี้ไม่ไปสวรรค์ก็กลายเป็นซอมบี้อย่างแน่นอนหลังจากที่จัดการกับ Speakerman ตัวหนึ่งเสร็จคราวนี้ตัวของหมอกาดำก็จะหันหน้าไปที่จุดจุดหนึ่งเพราะเขารู้ว่าการมาถึงของ Speakerman อีกตัวที่กำลังขี่บอร์ดอยู่นั่นเองที่ Speakerman แกเองก็หวังที่จะจู่โจมตัวของหมอกาดำครับแต่ทว่าก็โดนจับเอาไว้ด้วยความเร็วขั้นสุดก่อนหมอกาดำจะพูดว่านายป่วยนี่และได้กระซวกไส้ใส่ Speakerman เข้าไปพร้อมกับฝังเชื้อไวรัสซอมบี้เข้าไปครับซึ่งไอการกระทำแบบนี้มันคือลักษณะเดียวกับ เอส ซี พี ศูนย์ สี่ เก้า เป๊ะๆเลยฮะซึ่งหลังจากฝังเชื้อไวรัสซอมบี้เข้าไปหมอกาดำก็จะเอามือออกมาจากท้องและได้ปล่อย Speakerman ลงไปครับแต่แล้วในเบื้องหน้าก็ได้มี Siren Titan กระเด็นกระดอนมาจากการจู่โจมของไททันดิวแมนซึ่งผมคิดว่าเป้าหมายจริงๆของหมอกาดำก็หนีไปไม่พ้นกับการฆ่า Siren Titan เนี่ยแหละครับและแถมมาในรอบนี้คือเหมาะเจาะสุดๆเพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปมันคือ Siren Titan ที่บาดเจ็บมาจากลุงจีแมนครับเรียกได้ว่าขงแขนพี่แกคือไปหมดแล้วขาดหลุดลุ่ยไปเลยฮะคราวนี้ Siren Titan ก็จะเอาที่ยิงลำแสงชูขึ้นมาและได้ยิงลำแสงใส่ตัวของไททันดิวแมนครับแล้วก็เตะเศษเหล็กใส่ไททันดิวแมนเรียบร้อยซึ่งมันก็ทำให้เกิดการระเบิดตูมและถัดมาตัวของ Siren Titan ก็จะกางโล่ barrier ขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการจู่โจมของไททันดิวแมนแต่ทว่าพี่แกก็โดนเหวี่ยงจนหน้าคว่ำคราวนี้ไททันดิวแมนก็พยายามจะฆ่า Siren Titan ด้วยการจับแกนกลางและจับทุ่ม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 และขึ้นไปเหยียบบนตัวของ Siren Titan ครับก่อนที่จะชาร์จพลังลำแสงออกมาจากปากเพื่อปลิดชีพตัวของ Siren Titan นั่นเองแต่ตัวของ Siren Titan ก็สวนกลับไปได้ครับและลำแสงของพี่แกทำให้ตัวของไททันดิวแมนร่างอัปเกรดถึงกับหงายเลยและเมื่อตัวของ Siren Titan ลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละพี่แกก็ยิงลำแสงอัดใส่ตัวของไททันดิวแมนเข้าอย่างจังแต่ไททันดิวแมนไม่เป็นไรเลยครับตัวของไททันดิวแมนค่อยๆขยับเข้ามาอย่างช้าๆและเมื่อถึงระยะตัวของไททันดิวแมนก็เอามือมากดลำแสงของ Siren Titan จนมันระเบิดในที่สุดส่วนตัวของหมอกาดำก็กำลังมีความสุขกับการแพร่เชื้อใส่พวก Speakerman เลยครับก่อนที่ตัวของ Siren Titan ที่โดนแรงระเบิดจากลำแสงของตัวเองกระเด็นออกมาซึ่งหมอกาดำก็จะบอกว่าอย่ากระตุกมันไม่เจ็บหรอกนะและคราวนี้ตัวของ Speakerman ก็จะกลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยจบกันส่วนหมอกาดำก็จะพูดว่า ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง คือกระเทียมดองเนี่ยผมเติมเอาเองนะ และได้ออกเสียงสั่งให้ตัวของไททันดิวแมนฆ่าตัวของ Siren Titan ครับ จัดการมันซะ ไททันดิวแมนก็ส่งสัญญาณเป็นภาษาออกมาครับว่า อย่ามาสั่งกันนะโว้ย แต่ก็คือต้องไปไล่ตบ Siren Titan อยู่ดีอะนะ Siren Titan ที่เห็นเหตุการณ์ก็ถึงกับเงยหน้าขึ้นมา แต่แล้วในฐานทัพของ Speaker Man ก็ได้มีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น และเราจะได้เห็นพวก Speaker Man หยิบปืนที่อยู่ในฐานทัพออกมาพร้อมบวกครับ พร้อมกับเราจะได้เห็นทั้งหุ่นยนต์รบของพวกเขาด้วย ซึ่งผมขอบอกเลยว่า ผมชอบหุ่นยนต์รบอันนี้มากๆ อย่างเท่ และฉากก็จะตัดมาให้เราเห็นป้อมปืนที่พร้อมชาร์จยิง และในฉากถัดไป เราจะได้เห็นประตูฐานทัพที่ค่อยๆเปิดขึ้น และเบื้องหน้าก็คือ ฉากที่ตัวของ Siren Titan โดนฉีกกระชากแยกส่วนนั่นเอง โอ้โห เห็นแล้วเจ็บจี๊ด สรุปก็คือ Siren Titan ดับอนาถแล้วสินะ ลาก่อน ส่วนตัวของหมอกาดำก็จะดูดพลังงานอะไรบางอย่างจาก Siren Titan ไปครับ ส่วนตัวของไททันดิวแมนก็จะหยิบชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ของ Siren Titan ขึ้นมา และเราจะได้เห็นนะครับว่า เราจะได้เห็นป้ายชื่อที่เขียนว่า Our Salvation หรือก็คือทางรอดของพวกเรา พร้อมกับป้ายที่เขียนว่า Genesis ซึ่งใช่ฮะ สิ่งที่หมอกาดำหยิบไปนั้นไม่ใช่อะไรอย่างอื่น แต่เป็น Genesis ที่พวก Speaker Man ครอบครองนั่นเอง โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วเจ็บจี๊ดเลยฮะ ผมว่าพวก Speaker Man น่าจะเละแล้วแหละครับ โดยที่ผมขออธิบายเกี่ยวกับ Genesis หน่อยนะครับคำว่า Genesis มันเป็นคำเรียกง่ายๆ ที่หมายถึงฐานทัพทั้งหมดของพวก Speaker Man ครับ โดยที่ทางคุณ Monster Up เขาบอกไว้เองเลยฮะ พูดง่ายๆ ฐานของพวก Speaker Man ก็มีชื่อเขียนว่า Genesis นั่นเอง แต่จริงๆแล้ว Genesis มันแปลว่าต้นกำเนิดครับ และไม่รู้ว่าทำไมตัวของหมอกาดำถึงได้เอามันไป ซึ่งถ้าหมอกาดำเอามันไปใช้งานได้นะ ผมขอบอกเลยว่าอิบอายแน่นอน แค่ตอนนี้ฝั่งของหมอกาดำก็โกงเวอร์สุดๆแล้ว โอเคครับ มาต่อกันครับ หลังจากนั้นในข่าวนี้ไททันดิวแมนก็จะโยนชิ้นส่วนของ Siren Titan ตูม เรียบร้อย มันเป็นการตอกย้ำนั่นเองฮะว่าไร้ซึ่งทางรอดแล้วล่ะพวกเอง และภายใต้ป้ายนั้น เราจะได้เห็น Large TV Man ร่างซอมบี้ที่พวก Speaker Man เคยจับขังไว้นั่นเอง และมันคือ Large TV Man เดโมกอร์กอนที่เราเคยเห็นไปนั่นแหละครับ ในตอนที่ สิบเจ็ด นั่นเอง อิบอายแล้วไงงานนี้ แต่แล้วอยู่ดีๆ พวกป้อมปืนก็พยายามยิงคลื่นเสียงสกัดกั้นไททันดิวแมนร่างอัปเกรดฮะ ซึ่งมันได้ผลซะด้วย โดยที่ผมคิดว่าฉากนี้น่าจะได้ reference มาจากฉากที่ตัวของไททันดิวแมนแพ้คลื่นเสียงจากจักรวาลดอมสตูดิโอนั่นเอง ทันใดนั้น ตัวของหมอกาดำก็จะบอกครับว่า ชอบสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาไหมล่ะ ก่อนที่จะทำมือเป็นท่า reference จากอนิเมะอย่าง Chainsaw Man นั่นเองครับ หรือที่ตัวละครอย่างอากิใช้นั่นเอง โดยตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นแผนการของหมอกาดำที่ตั้งใจจะใช้งานไททันดิวแมนต่อหรือเปล่านะครับ โดยการใช้เทคโนโลยีของพวก Speaker Man เพราะจนจบเรื่องเราก็ไม่ได้เห็นไททันดิวแมนอีกเลยหลังจากฉากนี้ หลังจากที่เขาชูนิ้วขึ้นมา เขาก็จะสอดส่องไปที่ป้อมปืนฮะ และตัวของหมอกาดำก็จะพูดครับว่าฆ่ามัน ทันใดนั้นก็จะมีไททัน Speaker Man ร่างซอมบี้กระโดดลงมาครับ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ซึ่งตัวของ Titan Speakerman ร่างซอมบี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยเห็นไปเยอะเหมือนกันครับ มีทั้งกรงเล็บที่ออกมาจากหลังมือของเขา และที่แกนกลางเองก็โดนเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร มาในคราวนี้แกนกลางของเขาจะมีกระดูกห่อหุ้ม และคือเพื่อนๆรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่า Titan Speakerman ร่างซอมบี้มันดูล้นโลนฮะ คือปกติลำโพงเพียบ แต่พอมาในร่างนี้คือลำโพงเหลือแค่หัวเนี่ยแหละ และหมอกาดำก็จะพูดต่อครับว่า พวกแกเอาแต่ขัดขวางแผนการของฉัน และนี่คือจุดจบของพวกแกแล้ว ก่อนที่จะมีพวกซอมบี้ Speakerman ไหลเข้ามาบุกฐานทัพอีกเพียบ โอ้โห ผมขอบอกเลยว่า จังหวะนี้เละฮะ Speakerman ก็จบไปแล้วนะครับ กับ Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งผมขอบอกเลยว่า แต่ที่ผมดูมานะครับ ผมคิดว่าหลังจากนี้อีกไม่นาน พวกของ Speakerman มีสิทธิ์อย่างสูงมากครับ ที่จะฐานแตก และพวกเขาก็น่าจะมีคนเหลือรอดน้อยมาก แต่จำนวนคนที่รอดออกไป ถ้าให้ผมเดา น่าจะกลับไปร่วมมือกับพวกพันธมิตรที่เหลือครับ และที่น่าสนใจมากๆก็คืออะไรรู้ไหมครับ Speaker Woman หายไปครับ ใช่ฮะ Speaker Woman ที่ควรจะอยู่ในฐานทัพนี้ทำไมเราถึงไม่เห็นเธอ คือ Speaker Woman อย่างที่เรารู้กัน ก็คือที่ผ่านมาเราเห็นเป็นตัวปลอม และตัวจริงเองก็น่าจะยังอยู่ในฐานทัพของ Speakerman ใช่ไหมเลยครับ และสถานที่แห่งนี้คือ สถานที่แห่งเดียวกันกับที่เราเคยเห็นไปในตอนที่ สิบเจ็ด อย่างแน่นอนครับ คือตรงนี้ผมเริ่มคิดแล้วครับว่า หรือ Speaker Woman จะหนีออกจากฐานทัพไปได้จริง ๆ และแอบทำเรื่องอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าครับ เพราะเราเห็นเธอล่าสุดคือตอนที่ สิบเจ็ด นี่แหละ ที่เธอเห็นว่าพี่คิริโตะโดนจับมาขัง ซึ่งผมคิดว่าเธออาจจะไม่ได้เห็นด้วยหรือเปล่าครับ และถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ ตอนนี้ตัวของ Speaker Woman ไปไหนแล้วล่ะ และต้องขอบคุณคุณ Ligley Base อีกครั้งนะครับ เพราะคุณ Monster Up ได้แสดงให้เห็นโมเดลของ Speakerman ร่างซอมบี้ให้คุณ Ligley Base เป็นการส่วนตัวนั่นเอง ซึ่งตัวของซอมบี้ Speakerman ร่างเต็มๆจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือพวกเขาจะมีกรงเล็บ สิ่งที่น่าปวดใจที่สุดก็คือ ตัวของหมอกาดำดันเรียก Titan Speakerman มาถล่มฐาน Speakerman นี่แหละ ผมขอบอกเลยนะครับว่า ถ้าผมเป็นพวก Speakerman นะ ผมคงช้ำใจน่าดูเลยฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ